หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว ความก้าวหน้าของสมาธิ อยู่ที่ศิลปะการบริหารเวลา พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านไม่เคยลืมบุญคุณของสถาบันการศึกษา ทุกสถาบันที่ท่านเรียนมา ตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงมหาวิทยาลัย ท่านบรรยายถึงการศึกษาในอดีต ตั้งแต่วัยเด็กก่อนถึงเกณฑ์เข้าเรียนว่า เรียนชั้นประถมโรงเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงคราม จังหวัดกาญจนบุรี เรียนจบม.6 โรงเรียนประจำจังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนวิสุทธรังสี ตอนนั้นก็อ่านหนังสือจนหมดห้องสมุดประจำจังหวัด เข้ามาเรียนชั้นม.7 ม.8 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาที่กรุงเทพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจำได้แม่น แม้กระทั่งชื่อของอาจารย์หลายๆท่านที่เคยสอน ที่เคยมีบทบาทต่อชีวิตของท่านในวัยต้น และหมั่นไปเยี่ยมเป็นประจำ ทั้งครูประจำชั้นประถมและมัธยม สำหรับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ท่านเข้าเรียน เป็นนิสิตคณะกสิกรรมและสัตวบาล ท่านเคยรับปากกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านหนึ่งว่า จะไปเทศให้นิสิต และคณาจารย์ฟัง ที่อาคารพุทธเกษตร ในวัน Homecoming Day 2 กุมภาพันธ์ทุกปี ท่านก็ไปเทศให้ทุกปีอย่างสม่ำเสมอ ถ้าปีไหนติดธุระสำคัญจริงๆไปไม่ได้ ท่านก็ส่งพระอาจารย์ที่เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปเทศแทน ผู้เขียนติดตามไปฟังเทศด้วยเกือบทุกครั้ง พอเทศเสร็จก็มีครูบาอาจารย์เก่าๆของท่านและรุ่นพี่รุ่นน้อง เข้ามากราบคุยด้วย พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะถามทุกคนว่า เข้าวัดบ้างหรือยัง ไปเยี่ยมอาตมาที่วัดบ้างนะ นั่งสมาธิทุกวันหรือยัง และอื่นๆ ส่วนมากจะได้รับคำตอบว่า ไม่มีเวลา พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะยิ้มยิ้มไม่ว่าอะไร เรื่องไม่มีเวลาเข้าวัด ไม่มีเวลานั่งสมาธินี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ยกเอาขึ้นเป็นหัวข้อหนึ่ง ในการแสดงพระธรรมเทศนาบ่อยๆ ท่านเล่าถึงการบริหารเวลาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง ของคุณยายอาจารย์บ้าง มาเป็นตัวอย่าง ผู้เขียนขอหยิบเอาต้นฉบับถอดเทป การแสดงพระธรรมเทศนาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อตอนหนึ่ง มาเล่าให้ฟังดังนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงสอนให้แบ่งหรือบริหารเวลาให้ดี เพราะวันเวลาที่ผ่านไป มันไม่ผ่านไปเปล่า มันพาเอาโอกาสดีๆของเราไปด้วย แถมนำเอาความแก่ความตายมาให้อีก เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้เวลาให้คุ้ม คือวันหนึ่ง 24 ชั่วโมง ให้แบ่งเวลาออกเป็นสองส่วนใหญ่ เวลาส่วนที่หนึ่ง เอาไว้เพื่อศึกษาค้นคว้าธรรมะ จะด้วยการไต่ถามผู้รู้หรือสนทนาธรรมก็ตาม เวลาส่วนที่สอง เอาไว้ทำความเพียรด้วยการทำสมาธิภาวนา จะยืน จะเดิน จะนั่ง ก็ภาวนาเรื่อยไป ไม่เห็นแก่การพักผ่อนนอนหลับ ให้เอาเวลาสองส่วนนี้เป็นตัวตั้ง อยากจะได้วันละกี่ชั่วโมงก็คว้าเอามาก่อน และเวลาที่เหลือนอกนั้นค่อยเอาไปทำอย่างอื่น นี่เป็นศิลปะของการบริหารเวลา ไม่ใช่เอาเวลาไปทำอย่างอื่น เสียเปรอะไปหมดก่อน จนกระทั่งเหลือเวลาเพียงเล็กน้อยแล้ว จึงค่อยมาศึกษาธรรมะ ค่อยมานั่งสมาธิ ใครทำอย่างนี้โง่ตายเลย หลวงพ่อเองก็พลาดไปเสียตั้ง 24 พรรษา ทั้งๆที่เห็นอยู่แล้วว่า คุณยายทำอย่างไร เห็นกับตาเลย ตั้งแต่เข้าวัดวันแรก เมื่อ 28 ปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นมันดูไม่ออก ปีพุทธศักราช 2510 หลวงพ่อไปวัดปากน้ำภาษีเจริญ ไปเจอคุณยายครั้งแรก ก็เห็นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาว่า พอไปวัดทีไร ถ้าไปตอนสายๆ ประตูบ้านธรรมประสิทธิ์ของคุณยายจะปิดอยู่ จึงเข้าประตูหน้าบ้านไม่ได้ ต้องค่อยๆย่องไปเข้าทางหลังบ้าน หลังครัว เพราะว่าคุณยายกำลังนั่งสมาธิอยู่ ตอน9 โมงเช้า พอ9 โมงเช้าตรงเผงนี่ คุณยายนั่งสมาธิแล้ว คุณยายจะนั่งไปจนกระทั่งประมาณ 10 โมง 45 นาที หรือ 11 โมง ก็จะเลิกนั่ง นี่เป็นกิจวัตรในภาคสาย ในภาคกลางวัน คุณยายทำอย่างไร หลวงพ่อเคยไปเห็นมากับตา แต่ไม่รู้ว่านี่คือเทคนิค คือหลังจากคุณยายกินข้าวเพลแล้ว คุณยายจะรับแขก พอถึงบ่าย 2 โมงไม่เกินนั้น ใครที่มาคุยอยู่ด้วย มาซักถามธรรมะด้วย คุณยายไล่แล้วไม่คุยด้วย แม้พวกที่จะมานั่งสมาธิ คุณยายก็ไล่ บอกว่า ไป ขึ้นไปนั่งสมาธิ อาคารชั้น 2ได้แล้ว คุยมากก็ฟุ้งมาก คุณยายว่าอย่างนั้น ไม่เว้นแม้แต่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายยังไล่เลย คุณ ไปนั่งสมาธิ ไป คุยมากฟุ้งมาก ทุกคนก็ต้องไปนั่งสมาธิกัน ถ้าเป็นแขกที่มาบอกว่ามีธุระสำคัญ ไล่เขาไม่ได้ คุณยายก็จะบอกว่า เอ้า นั่งสมาธิกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยคุย พอพูดอย่างนี้เท่านั้น แขกทั้งหลายก็บอกว่า แหม พอดีติดธุระเลยค่ะ แล้วก็ลากลับ แต่ถ้าใครรักการปฏิบัติธรรมจริงๆ ก็จะอยู่นั่งสมาธิกับคุณยาย หลวงพ่อเห็นกับตา แต่ว่าไม่เข้าใจว่า นี่คือศิลปะของการบริหารเวลาของท่าน ครั้นมาภายหลัง เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยบวชแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ย้ายมาอยู่วัดพระธรรมกาย คุณยายเปลี่ยนการบริหารเวลาใหม่ คือพอบ่ายโมงตรง แขกมาเท่าไรเท่าไร คุณยายไม่ไล่ คุณยายเปลี่ยนสไตล์ เปลี่ยนวิธีใหม่ ท่านบอกว่า อ้าว บ่ายโมงตรงแล้ว ถึงชั่วโมงปฏิบัติธรรมแล้ว นั่งสมาธิกันเถอะ ไป ไป เข้าห้องน้ำห้องท่ากันเสีย แล้วคุณยายก็รีบนั่งหลับตาก่อนเลย ให้เป็นตัวอย่าง แล้วให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย สอนวิธีนั่งสมาธิ หลวงพ่อท่านก็นำนั่งเต็มที่ไปเลย คุณยายทำอย่างนี้สำหรับวันอาทิตย์ พอนั่งไปสักชั่วโมงหนึ่งไม่เกินนั้น ค่อยพักกัน เพราะถ้าเกิน1 ชั่วโมง ญาติโยมจะทนไม่ไหว แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเบาๆ ก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย3 โมง นั่งไปเถอะ นั่งตลอด2 ชั่วโมงในตอนบ่าย ท่านทำของท่านอย่างนี้ สัก3 โมงเศษๆ คุณยายก็ปล่อยให้ไปพักถึง5 โมง ระหว่างนั้นถ้ามีแขกไปใครมา คุณยายก็คุยกับเขาด้วย แต่ว่าพอ6 โมงไม่เกิน6 โมงครึ่ง คุณยายเอาอีกแล้ว ไป ไปนั่งสมาธิกันได้แล้ว คุยมากฟุ้งมาก เรื่องงานอะไรก็วางก่อน ไปนั่งกันก่อนไป ทุกคนก็ไปนั่งสมาธิกัน3 ทุ่มค่อยเลิก ตั้งแต่6 โมงครึ่งจนกระทั่งถึง3 ทุ่ม นั่งสมาธิตลอด หลังจากนั้นแล้ว มีอะไรค่อยว่ากัน จะคุยงานคุยการอะไรก็ว่ากันไป ถ้าวันไหนมีงานหนักงานเร่ง ก็นั่งตั้งแต่6 โมงครึ่ง ไปเลิกเอา2 ทุ่ม แล้วค่อยมาคุยงานกัน ถ้างานไม่เร่งนัก3 ทุ่มค่อยคุยกัน และท่านก็จะตั้งกติกาเวลาของท่านอีก จะมีงานมากอย่างไรก็ตาม4 ทุ่มต้องคุยให้จบ ไม่จบคุณยายก็ไล่ให้กลับ พอโดนไล่เข้าเราก็หงุดหงิด คิดในใจ นี่ก็จะทำงานให้ยาย ทำงานให้พระพุทธศาสนา ยายยังไม่เห็นใจ มาไล่ให้เรารีบกลับเสียอีก ที่จริงแล้ว คุณยายจะบังคับให้คุยเฉพาะเรื่องงานให้มาก พูดเรื่องไร้สาระให้น้อยหน่อยนั่นเอง แต่เราเองดูคุณยายไม่ออก คุณยายตีเส้นตายเอาไว้อย่างนี้ ส่วนเช้ามืด คุณยายตื่นเวลาเท่าไรเราไม่รู้ ก็ไปถามท่าน ท่านบอกว่า คนแก่ ตี 3:30 ตี 4มันก็ตื่นแล้วคุณ เคยซักเคยถามท่านว่า ก่อนหน้านี้ ยายบริหารเวลาอย่างไร ยายจึงแตกฉานวิชาธรรมกายมาได้ถึงทุกวันนี้ ท่านก็ตอบชัดนะ แต่ว่ามันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา มันไม่ได้คิดเอามาทำตามอย่างจริงจัง พอฟังท่านพูดทีก็ทำคึกคักคึกคักไปที เลยไป 2-3 วันก็ขี้เกียจอีกแล้ว ตอนนั้นคุณยายตอบว่าอย่างไร คุณยายตอบชัด ยายอยู่กับหลวงพ่อวัดปากน้ำ นั่งรวดเลย กลางวัน6 ชั่วโมง กลางคืน6 ชั่วโมง รวมแล้ว12 ชั่วโมง ยายทำได้อย่างนี้อยู่นานเท่าไหร่ ยายก็บอกชัด ยายทำอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มเข้าวัด จนกระทั่งถึงอายุ50กลางวัน6 ชั่วโมง กลางคืน6 ชั่วโมง แต่พออายุเกิน50แล้วมันชักหย่อน ทำไมมันหย่อนละยาย มันน่าจะยิ่งแก่ยิ่งเจ๋งสิยาย ท่านตอบหลวงพ่อชัดเจน ยังจำได้ ท่านบอกว่า คุณนะ คนเราพออายุ50 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย การขับถ่ายมันถี่ขึ้น มันมากขึ้น แทนที่จะนั่งได้รวด6 ชั่วโมง มันไม่ได้หรอกคุณ พอสัก3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง มันต้องเข้าห้องน้ำแล้ว ถ้าตอนที่กำลังร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่ คือช่วงอายุ30 ถึง 50 ปี การขับถ่ายไม่ถี่ พอนั่งปุ๊บ ใจจะดิ่งเข้าไปภายในเลย มันทิ้งความรู้สึกทั้งหมดของกายเนื้อ ขาดรู้ภายนอก เข้าไปรับรู้จากธรรมกายละเอียดละเอียด ซึ่งอยู่ภายใน หลวงพ่อก็ยังถาม ยาย วิชานี้เขาเรียกวิชาอะไร ไม่เคยได้ยินในพระไตรปิฎก ท่านก็บอกว่า นี่แหละ เขาเรียกว่า วิชาขาดรู้ ขาดรู้มันก็ขาดสติสิยาย หลวงพ่อยังไม่เข้าใจเลยพูดอย่างนั้น มันไม่ได้ขาดสติหรอกคุณ ขาดรู้คือขาดการรับรู้ทางกายเนื้อ แต่เข้าไปรับรู้ในธรรมกายที่ละเอียดละเอียดข้างใน ธรรมกายที่ละเอียดละเอียดข้างใน จะไหลขึ้นมาเป็นสาย ไหลเร็วมาก แต่ยิ่งเร็วเท่าไหร่ ยิ่งสว่าง ยิ่งชัดเท่านั้น หลวงพ่อก็ไปซักท่านอีก ถ้าเร็วแล้วจะมองทันหรือยาย ยิ่งเร็ว ยิ่งสว่าง ยิ่งสว่าง ยิ่งชัด มันไม่เหมือนนั่งรถเร็วๆนะคุณนะ แล้วคุณยายก็บอกอีกว่า พออายุ50ไปแล้ว การขับถ่ายมันถี่ ทิ้งกายเนื้อเข้าไป รู้เฉพาะในธรรมกายข้างในได้ แต่ว่ามันได้ไม่ครบ6ชั่วโมงเหมือนก่อน มันถอยมาเหลือ5ชั่วโมง ต่อมามันชักเหลือแค่4เหลือแค่3ชั่วโมง ต้องเข้าห้องน้ำก่อน แล้วค่อยไปนั่งต่อ มันถอนเสียก่อนเป็นช่วงๆ เพราะฉะนั้น พออายุเลย50ปีแล้ว ยายก็ได้แต่ทบทวนของเก่า ที่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านสอนให้ ถ้าจะไปค้นวิชาอะไรใหม่ๆ มันค้นได้ทีละเล็กทีละน้อย มันไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อน ก็จากตัวเลข50ตรงนี้ ก็เลยรู้ว่าทำไมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ท่านถึงมาปรารภเรื่อยๆว่า นี่หลวงพ่ออายุ50แล้วนะ พอปีใหม่ก็บอก นี่หลวงพ่อ51แล้วนะ พวกเราฟังแล้วมันก็เฉยๆ เพราะมันยังไม่เคยแก่ แต่หลวงพ่อฟังแล้ว มันก็สะดุ้งไปเรื่อยๆเลย ทำไมจะไม่สะดุ้ง ก็ท่าน51แต่หลวงพ่อนี่55จะไม่ให้สะดุ้งได้อย่างไร มันใกล้ตายเข้าไปทุกทีแล้ว แล้วก็ได้บทสรุปว่า บทฝึกตัวเองที่สำคัญ ที่จะให้เข้าถึงธรรมกาย และแตกฉานวิชาธรรมกายยิ่งยิ่งขึ้นไปนั้น มันอยู่ที่เทคนิค การบริหารเวลานั่นเอง วันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 ณ สภาธรรมกายสากล หลังคาจาก วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี